สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้วันที่ 17 พฤษภาคมนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานราคาประกาศมาแล้ว ต้องบอกเลยว่ายังกับสงครามเลยนะครับ ในห้องแชท ตุ้มตั้มตุ้มตั้มครับ ยับเยินไปหมดเลยนะครับผมพอราคามาแล้วโอ้ใส่กันยับเลยนะครับ ด้วยความที่มันอั้นนะครับ เป็นอาทิตย์กว่าราคาจะออกเนี่ยพอราคามาออกปุ๊บเนี่ยก็ใส่กันนัวเนียเลยนะ ก็ยินดีกับคุณลูกค้าที่จองทันนะครับ แล้วถ้าเกิดคนแบบคุณลูกค้าที่จองไม่ทันก็ มีเข้ามาอีกนะครับ ยังไงก็ติดต่อหาแซมได้นะ กดติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามแซมไว้นะ เดี๋ยวแซมหารถสวยๆให้นะครับผม นะยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่จองทันนะครับผมตัวที่เป็นไฮไลท์ของล็อตที่ผ่านมาคือตัวนี้เลยนะครับ โครงส้ม มีหลุดเข้ามา 8 คัน ตอนนี้ 8 คันหมดไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ วันเดียว นะเพราะราคาน่าสนใจมากแบบนี้ครับโครงส้มปี 2016 แคปโครงส้ม ราคารถเกรด A 249,000 บาทเองนะครับ อันนี้คือ 3 คันที่เตรียมนำไปปรับสภาพนะ แซมก็ได้มา 2 คันนะ ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะ ที่จองทันนะครับผม นี่นะ มาเดี๋ยวพาไปดูรถที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะ เรื่องราคายังไม่ต้องพูดถึงนะ ยังไม่มานะ ล่าสุดของล่าสุดเลยเพิ่งเข้ามา เมื่อตอน 9 โมงเช้าที่ผ่านมาเลยคือตัวนี้ครับ แซมเช็คแล้วมีคันนี้คันเดียวนะ เป็น อัลติส 1.8e นะครับ 1.8e นะ มาแล้วนะ มาแล้ว แซมดูแล้วคันนี้สวยนะ แต่ว่า ไมล์เข้มนิดนึงนะ ไมล์ 203,000 นะ แต่รถสวย 1.8e เป็นตัวรองท็อปนี่ เป็นเบาะผ้านะครับ 1.8e ตัวนี้เบาะผ้านะ รถคันนี้รถปี 2018 นะครับ นี่สวยอยู่เลย ไมล์ 233,000 กิโลเมตร แต่ว่าประวัติศูนย์นะครับ นี่โตโยต้านะ ประวัติศูนย์ เนี่ยเข้าครั้งต่อไป 233,000 วิ่งได้อีก 600 โล อันนี้มัน 230,082 โล วิ่งได้อีก 600 โลนะครับผม เนี่ยกุญแจรีโมทหนึ่ง ครบไหมอ๋อกุญแจครบด้วย 2 ชุดนะ รถสวยนะ บอกเลยว่ารถสวย รถปี 2018 คันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวดูฝาก่อน สวยนะ แซมดูละ แต่แซมจะบอก แซมรู้จักพี่คนหนึ่ง วิ่งแท็กซี่นี่แหละ โฉมตัวนี้เลยนะครับ ติดแก๊ส LPG วิ่งแล้ว 800,000 โล จนบัดเนี้ยก็ปกติอยู่เลยนะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องอึดถึกทนอยู่แล้วน่าดูฝาเนี่ย สวยไหม เนี่ย สวยนะ เนี่ยกระโหลกสวย เนี่ยดู น็อตคานสวยนะ แล้วก็ดู mark เห็นไหมของโค้ดของเขา สวยนะ นี่ สวยสติกเกอร์ครบๆนะ เนี่ยสวยนะ ราคาแซมคาดการณ์ว่า 3 ต้นๆนะ ปี 18 น่าจะ 3 ต้นๆนะ ยังไงว่ากันอีกทีนึงนะครับผม ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้แคปมานะ เดี๋ยวแซมส่งให้นะ แซมถ่ายไว้ละ นะครับผม Fortuner คันนี้ติดบุ๊กแล้วนะ ติดบุ๊กแล้วนะครับผมนี่ดู นี่เห็นไหม ภาษีต่อเรียบร้อย เรียบร้อยนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูข้างในโกดังก่อนดีกว่าว่ารถ คันไหนว่างๆอยู่ราคามาละ ก่อนอื่นเลยมาดูรถที่แซม รอคุณลูกค้าส่งมอบนะ คันนี้เลย คันนี้คุณลูกค้าจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ จัดไฟแนนซ์ กำลังมารับรถแล้วนะ ยินดีด้วยลูกค้าออนไลน์เลยนะ มาเจอกันอีกทีก็คือวันรับรถเลย นะเนี่ยอันนี้คือรถที่เตรียมส่งนี่จะปิ๊งเลยแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะนี่ เนี่ยดูปิ๊งมาก เนี่ย ปิ๊งเลยดู อันนี้แซมคัดให้ลูกค้าเลยนะเนี่ยเตรียมส่ง สวยๆเลยนะครับผมดู มาร์กต่างๆครบนะนี่ จากพิษโลกนะครับคันนี้เนี่ยปิ๊งนี่ นะ นี่นะครับผมปิ๊ง คันนี้ที่แซมเตรียมส่งเป็นรถปี 2019 นะครับผม Prerunner 4 ประตูออโต้นะครับผมคันนี้ราคา 469,000 นะใครหาแบบนี้อยู่แซมมีอีก 1 คันนะแต่เป็นปี 18 ไมล์ 92,000 นะหน้าแบบนี้เลย ใครหาอยู่ทักมานะเดี๋ยวรอราคานิดนึงแต่ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็โทรมาก่อนได้ นะเดี๋ยวแซม ส่งให้นี่แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะ มาดูรถที่ มีราคามาแล้วบ้างดีกว่านะครับผมเริ่มจากเบนซ์คันนี้เลยแล้วกัน เบนซ์คันนี้เป็น C 300ตัว E นะครับเลขไมล์ 112,000 ปี 19 นะครับราคา 949,000 บาทนะครับผม ส่วนคันที่แซมไม่ได้กล่าวถึงเนี่ย ถ้าใครสนใจลองแคปมานะเพราะแซมจำราคาได้ไม่หมดนะครับ อย่างเกียร์คันนี้ปี 2018 นะครับ Carnival ตัว EX นะครับรถปี 18 เลขไมล์ 178,000 นะครับ คันนี้สวยนะ ราคา 824,000 บาทนะสำหรับเกียร์ Carnival คันนี้นะ มาต่อมา BM ดีกว่า BM คันนี้เป็น 530e นะครับคันนี้นะ ตัว M Sport นะครับผม ปี 2018 นะครับเลขไมล์ 122,000 กิโลเมตร ราคา 959,000 บาทนะ ส่วนคันนี้ รถกำลังจะนำไป ลานนะรีบก่อนใครคว้าก่อนได้ก่อนนะกำลังจะนำไปลานอาทิตย์หน้าแล้วเป็น Fortuner 2.8 V 4 Wheel นะครับคันนี้นะ Fortuner คันนี้รถสวยเลยคันนี้นะ เลขไมล์ 120,000 กิโลเมตร ราคา 799,000 บาทนะคันนี้ ใครหา Fortuner สวยๆปีนะปี 18 รีบเลยนะครับผมอาทิตย์หน้าจะไปร้านแล้วคันนี้นะ จองก่อนได้ก่อนรถสวยนะแซมมีรูปแล้วใครสนใจทักมานะย้ำอีกทีครับ 2.8 V 4 Wheel ปี 18 เลขไมล์ 120,000 กิโลเมตรราคา 799,900 บาทนะ ส่วนคันนี้ติดบุ๊กแล้วนะผ่านนะคันที่ติดบุ๊กแล้วแซมก็จะไม่พูดถึงนะ ต่อมา Accord 2.4 ตัว EL ปี 18 นะครับคันนี้เลขไมล์ รู้สึกเลขไมล์แสน เดี๋ยวนะ120,000หรือเปล่าถ้าแซมจำไม่ผิดนะ ราคาอยู่ 529,000 บาทปี 18 นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ120,000นี่แหละ 529,000 บาทนะครับ Accord 2.4 EL น้ำมันนะครับไม่ใช่เบนซินนะไม่ใช่ไฮบริดนะครับผม มาไปกันต่อ ส่วน Altis ติดบุ๊กไปหมดแล้วนะตอนนี้ Altis นะ เนี่ยพวกนี้เนี่ยไอ้นี่ก็ติดไปแซมก็ไม่ทันคันนี้เป็น Camry 2.5 Hybrid Premium ด้วยปี 19 ไมล์ 110,000 ราคา 797 เองไม่ทันรถสวยมากคันนี้แซมก็ไม่ทันนะยินดีกับผู้ที่ทันด้วยนะ มาดู 2 คันนี้แซมส่งมอบวันจันทร์ทั้งคู่เลยนะเป็นโครงส้มแคปโครงส้มนะลูกแต่คันนี้ลูกค้าให้แกะออกนะ อันนี้ลูกค้าจากจันทบุรีนะครับเตรียมตัวรับรถวันจันทร์นะครับขอบพระคุณมากครับส่วนคันนี้อัลติส ปี 17 เลขไมล์ 190,000แต่รถสวยนะลูกค้ามารับรถวันจันทร์เช่นกันนะขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ2คันนี้จองออนไลน์ทั้งคู่ นะครับผม2คันนี้นะเนี่ย ของนี่กุญแจอยู่นี่ลองดูเล่นๆก่อนละกัน เตรียมส่งมอบแล้ว ดู สะอาดเอี่ยมนะครับดูเอี่ยมๆเลย เนี่ย นี่นะเอี่ยมเลี่ยมๆนะครับผม นี่ก็เราฟอกเบาะให้เรียบร้อยเนี่ยเอี่ยมเอี่ยม ลองดูท้ายหน่อย เห็นไหม ด้านท้ายก็ เนียนๆหน่อยนี่เป็นไงเนียนเลย นะครับเนียนเลย นะครับผมนะ สวยนะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเจอกันวันจันทร์ นะ แล้วก็มีตัวนี้เข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้ดูเหมือนกันว่ารถปีอะไรแต่ว่าน่าจะเป็นปี20 23นี่แหละ Camry เพิ่งเข้ามานี่ Camry โฉมใหม่เลยครับไฮบริดนะครับผม เนี่ยโฉมปัจจุบันเลยนะ มี1คันถ้วน รถมันล็อกอะครับเบิกกุญแจไม่ได้เบิก เนี่ยสีเทาหรือเปล่าเนี่ยตัว ไฮบริด เพิ่งมาเลยนะครับคันนี้แคมรี่คันนี้เพิ่งมาเลยนะ ยังไม่มีราคาแน่นอนนะครับผมนี่เพิ่งมา แคมรี่ นี่นะ ใครอยากได้ข้อมูลคันนี้ก็โทรมาหาแซมได้นะเดี๋ยวแซมหาข้อมูลให้นะ ว่าเป็นรถปีอะไรเลขไมล์เท่าไหร่เนาะบอกแซมหน่อยแล้วกันถ้าสนใจนะครับผมตัวนี้นะ นี่ก็ไปแล้วแคมรี่ไปหมดแล้วก็มี เบนซ์คันนี้ยังอยู่นะ E350 Plug-in Hybrid คันนี้ยังอยู่ นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 58,000 ราคา 959,000 บาทนะ นี่คันนี้นะ2082 959,000 บาทนะครับผมรถปี 2018 นะสำหรับคันนี้นะ โอเค คันนี้น่าสนใจนะแคมรี่คันนี้น่าสนใจ นะมาเดี๋ยวพาไปดูโซนด้านนอกดีกว่า นะครับผม โซนด้านในก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มีแคป Smart Cab หน้าหล่อรถใหม่ๆมาเข้ามาอยู่ 3-4 คันนะ มีปี 23 กับปี 22 นะถ้าเป็นปี 23 แบบนี้ Smart Cab ปี 23 แบบนี้ หน้าหล่อนะ เลขไมล์เริ่มต้น 38,000 นะครับมีอยู่ 4 คันแบบนี้นะราคา 469,000 บาทนะแบบนี้นะถ้าเป็นปี 23 นะเดี๋ยวแซมพาไปดูปี 22 มีคันหนึ่งแซมเห็นละ นะ ปี 23 เลขไมล์เริ่มต้น 38,000 จนถึง 80,000 นะ 469,000 นะครับผม รถตู้ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่นะครับรถตู้เพียบเลย รถตู้หน้ายาวปี 2020 นะครับเกียร์ธรรมดา 2.8 ราคารถเกรด A เริ่มต้น 1,019,000 นะ ถ้าเกรด B จะอยู่ที่900,000 กว่าบาท แต่ถ้าเกรด C ลงมา 900,000 กลางนะเนี่ยหน้ายาวแบบนี้เพียบเลย นะครับผมนี่ เนี่ยตัวนี้หน้าหมูป่าไอ้หน้าหล่อปี 23 ที่แซมบอก ตามนี้นะ นี่ ปี 23 469,000 นะแล้วก็เนี่ยเห็นไหม เอาติดพวกนี้คือติดบุ๊กหมดแล้วนะ จะมีคันนึงรู้สึกเหมือนจะหลุดจองนะเดี๋ยวแซมพาไปดูดีกว่า คันที่หลุดจองรู้สึกเป็นคันนี้นะปี 19 เลขไมล์แสนรู้สึก120,000นี่แหละ120,000คันนี้หลุดจอง ปี 19 เลขไมล์120,000แต่คันนี้ที่แซมดูแล้วรู้สึกจะมีตำหนิในส่วนของคานหน้าหรือฝากระโปรงนี่แหละราคา 322,000 นะใครรับได้ทักมานะ ปี 19 ไมล์120,000มีตำหนินะ ราคา 322,000 บาท นะครับประมาณนี้นะ นี่ ไปหมดเลยอัลติสนะ ส่วนยาริสคันนี้รถปี 2022 นะครับยาริสตัว 4 ประตูนะครับผมปี 22 เดี๋ยวแซมไปหาข้อมูลให้นะว่าราคามาแล้วหรือยังนะยาริสเอทีฟปี 22 ไม่รู้สึกอยู่ 80,000 นะใครสนใจก็ทักมานะเดี๋ยวแซมหาข้อมูลให้อีกครั้งหนึ่งนะ ตัวนี้ นะ แล้วก็ซ้ายมือของแซมมี 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับคันนี้เป็น 2.8 High นะครับ 4 wheel ปี 22 เลขไมล์ 119,000 กิโลเมตร ราคาณตอนนี้นะครับ 929,000 บาทนะครับมีคันเดียวนะ ถ้าเกิดใครถูกใจ โทรมานะคันนี้แซมถ่ายรูปไว้แล้วนะ 929,000 บาทเป็น 2.8 ตัวท็อปสุด 4 wheel เกียร์ออโต้นะปี 22 นะครับคันนี้นะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็แคปออโต้มีแนะนำ1คันคือคันนี้นะครับเลขไมล์ 159,000แคปออโต้นะ ปี 19 นะครับราคา 517,000 บาทนะครับราคาตอนนี้นะเดี๋ยวดวงดูถ้าเกิดราคายังไงโทรมานะคันนี้สวยครับคันนี้สวย นะครับ ส่วนคันนี้ เดี๋ยวแซมเช็คให้ว่ามันสามารถจองได้ไหมนะเป็นรถปี 2019 นะครับอัลติสเลขไมล์ 88,000 นะครับคันนี้ราคา 439,000 บาทนะครับปี 19 เดี๋ยวแซมเช็คให้อีกทีหนึ่งนะรถสวยนะคันนี้ราคา 439,000 ปี 2019 หน้าใหม่ นะครับผม ส่วนเนี้ยพวกเนี้ยติดไปหมดแล้วแต่คันเมื่อกี้ยัง ลูกผีลูกคนอยู่ นะครับ ยาริสคันนี้แซมได้มา1คันยินดีด้วย คันนี้นะครับยาริสราคา 219,000 บาทเตรียมนำไปปรับสภาพนะยาริส คันนี้รถสวยเลยนะครับผม นี่นะ ขอบคุณลูกค้าครับจองออนไลน์มาเลยครับคันนี้ติดตามแซมมานานนะขอบคุณมากครับผม มาเจสตี้ราคามาแล้วนะครับผมมี4คันนะ มาเจสตี้4คันนี้เป็นรถปี 2019 จดปี 20 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.8 พรีเมียม เลขไมล์เริ่มต้น 200,000 จนถึง 520,000 นะครับ ราคาอยู่ 1,47,000 บาทจนถึง 1,079,000 บาทนะ นี่นะ มาเจสตี้นะครับผม นี่นะ Majesty 2.8 พรีเมียมนะครับผม นี่นะมีอยู่ 4 คันย้ำราคาอีกครั้งครับ ราคา 1,47,000 บาทจนถึง 1,079,000 บาทนะครับผมนี่นะ นี่ก็เตรียมเนี่ยปรับสภาพขัดสี เนี่ยอย่างที่แซมบอกเห็นไหมเราตากแดดนะครับอันนี้ลูกค้าแซมเองลูกค้า ตากแดดรับรองว่าไม่เหม็นอับแน่นอนนะนี่เห็นไหม ตากแดดเนี่ย นี่ นะไม่เหม็นอับแน่นอนนะ เนี่ยของคันนี้ลูกค้าแซมเอง2301ลูกค้าจากลพบุรีเตรียมรับรถนะครับผมไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะ นี่นะ จากลพบุรีนะครับผม ให้ดูก่อน เนี่ยเห็นไหมลูกค้าแซมเองแหละเนี่ยเห็นไหม เอาเบาะมาฟอกไม่เหม็นอับเลย นะครับผมไปกันต่อ มาดูตัว Spark ดีกว่า Isuzu D-Max นะครับตัวนี้ เป็นรถปี 2021 นะครับผม 21 นะ หัวเดี่ยวตู้ทึบนะครับ มีอยู่ 7 คันจองไปแล้ว 2 คันนะครับผม ตอนนี้เลขไมล์ที่เหลือนะครับจะมีเป็นแสนกลางนะครับผมราคา 329,000 บาทนะ แสนกลางๆจนถึง 200,000 นะครับผมราคา 329,000 บาทติดจองไปแล้ว 2 คันนะ นี่ คันที่ติดจองอ่ะไมล์ 60,000 คันนี้ติดจองไปแล้วถ้าไมล์ 60,000 ราคา 349,000 นะแต่ถ้าเกิดไมล์แสนกลาง ราคา 329,000 บาทยังว่างอยู่นะใครสนใจยังไงก็ทักมานะครับผมเดี๋ยวหาข้อมูลให้นะว่าคันไหนว่างอยู่ไมล์เท่าไหร่บ้าง นะครับผม นี่ แล้วก็มาดูแซมเห็นคันหนึ่ง หน้าหล่อคันหนึ่งปี 22 ราคาน่าสนใจนะคันนี้เลย เดี๋ยวแซมว่าจะถ่ายคลิปคันนี้ไว้ด้วยแหละ ปี 22 นะครับแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดา คันนี้เลขไมล์ 59,000 นะครับราคา 429,000 บาทนะครับผมเกรด A เลยคันนี้นะ ปิ๊งปิ๊งบอกเลยปิ๊งเลยนะ 429,000 บาทนะคันนี้ปี 22 นะถ้าเป็นปี 23 469 สังเกตง่ายๆครับ ทะเบียน 3 เท่าเรือนี่คือ 22 แต่ถ้า 3 เท่าฮูก 469 เนี่ยราคา3 เท่าฮูกเนี่ย จะเป็นปี 23 ราคา 469 นะครับผม ไปกันต่อแล้วก็โครงส้มนี่ครับไปหมดแล้ว นี่แซมได้มา 2 คันติดกันเลยคันนี้อันนี้ของแซมนี่ ไมล์ 40,000 กับ 47,000 เนี่ยแซมได้มา 2 คันนี้นะยินดีด้วยยินดีกับคุณลูกค้าที่ได้นะ ส่วนคันนี้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะ แต่เลขไมล์จะเข้มนิดนึงเลขไมล์ 200,000 ราคาเดี๋ยวแซมดูให้อีกทีนึงนะ4 ประตูออโต้ นี่นะ4 ประตูออโต้นะครับผม ใครจะเข้ามาดูรถที่โกดังบางนารบกวนโทรหาแซมล่วงหน้าก่อน1วันเนาะ แซมจะได้มา standby มาเบิกกุญแจให้นะครับผม ติดร่มติดหมวกมาด้วยนะแว่นกันแดดด้วยนะอากาศร้อนแล้วนะครับผม นี่แล้วก็สีฟ้าแม้กระทั่งเนี่ยรถสติกเกอร์ฟ้ายังไวเลยครับเป็น4ประตูออโต้แซมได้มาคันหนึ่งนะคันแม่มานะครับผมนะ4ประตูออโต้นะยินดีลูกค้าด้วยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่คันนี้น่าสนใจนะบอกเลย764นะครับผมนี่นะ ใครหา4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้โทรหาแซมนะแซมมีออเดอร์คันหนึ่งนะโทรมาเลยนะเดี๋ยวแซมจัดให้นะครับผม แล้วก็คันนี้ลูกค้าของแซมก็จองมาจากอำนาจเจริญเมื่อวานนะครับ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา จากอำนาจเจริญเลยนะครับผมมาเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันอ่ะเบิกกุญแจมาละกุญแจ1ชุด นะครับผม ราคาดีมาก นี่ดู ไมล์120,000นะครับนี่เกียร์ธรรมดาไมล์120,000นะครับผม ราคา259 269เองคันนี้นะรถสวยนะนี่ตัว E ด้วย รถสวยๆเลย ขอบคุณลูกค้ามากครับผม มา ตอนนี้ก็แคปออโต้คันนี้ก็น่าสนใจครับราคา1ไม่ใช่ครับเลขไมล์179,000นะครับคันนี้แคปออโต้ราคาตอนนี้อยู่517,000เช่นกันนะครับผมแคปออโต้นะ ส่วนคันนี้ติดจองไปแล้วครับผม4ประตูเกียร์ธรรมดานะครับผม 2.4e คันนี้ติดจองแล้ว ราคา 385,000 บาทติดจองแล้วนะครับไมล์120,000นี่ก็โซนรถตู้ทางนั้นเลย นะ เดี๋ยวแซมพาไปดูตัว ตู้ทึบดีกว่าอยู่ด้านนู้นตู้ทึบอยู่ด้านนู้น แต่จะบอกว่าตอนนี้ติดบุ๊กไปแล้วเยอะมากนะครับผมตู้ทึบตอนเนี้ย เดี๋ยวไปกันต่อเนี่ยไปดูตู้ทึบนี่ดีกว่ารถตู้นะเหมือนเดิมนะครับรถตู้ ปี 2020 รถเกรด A ราคา 1,019,000 บาทนะครับ นี่นะ แต่ถ้าเกรด B ราคา 900,000 ไปปลายๆนะครับ เกรด C จะราคาอยู่ 900,000 กลางๆนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาปี 20 นะครับผม ส่วน E Plus ตัว E Plus ปี 20 นะครับยังพอมีรถอยู่นะครับผม ยังพอมีรถอยู่นะราคา 500,000 กลางๆนะครับใครสนใจก็ลองทักมาแล้วกันนะ ยังพอมีรถอยู่นะครับน้อยแล้วน้อยแล้วนะครับผม ตู้ทึบมีเนียมปี 22 หมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ยังพอหาได้อยู่บ้างนะครับ บางคันนะครับ แซมได้มา 1 คันนะครับ ลูกค้าจากจันทบุรีนะครับ ของแซมคันนี้ครับ 6065 นะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย นี่ของแซมคันนี้นะครับ ตู้ทึบปี 22 คันนี้ราคา 360,000 บาท คันนี้เลขไมล์180,000 กิโลเมตร สวยปิ๊งเลยนะครับผม เนี่ยที่เห็นเนี่ยติดบุ๊กแล้ว 80% นะครับผม ใครสนใจยังไงก็ลองทักมาคุยกันก่อนนะครับผมนะ ว่าเหลือคันไหนบ้างนะครับ ติดไปเกลี้ยงเลย พอราคาออกมา โอ้โห เหมือนสงครามเลยครับ ตุบตับตุบตับเลยนะครับผมเนี่ยติดไปหมดเลยนะครับ นี่นะ นี่ซ้ายมือซ้ายก็รถตู้อีกเช่นกันนะครับผม นี่ รถตู้ของแซมตอนนี้เยอะมากนะครับผมนะ ใครสนใจรถตู้ก็ลองทักหรือโทรมาได้นะครับผม เดี๋ยวหาข้อมูลให้นะ เนี่ย จอดเต็มพื้นที่เลยรถตู้นะครับผม โล่งๆโล่งๆโซนนี้จะโล่งๆหน่อยนะครับ รถตู้ยังมีหน้าสั้นอยู่นะครับ เป็นปะปลายนะ รถตู้หน้าสั้นแต่ละ 90% จะเป็นหน้ายาวนะครับผมสำหรับรถลูกค้าที่ซื้อเป็นเงินสดนะครับ ที่นี่ของแซมที่ขายไม่มีบวกVAT 7% นะครับผมแต่ว่าจะมีค่าโอนเพิ่มเติมอีก 2,700 บาทแค่นี้นะ แค่นี้เลยนะครับผม นี่พามาเดินรอบเลยนะครับผม แล้วก็ท้ายคลิปมีทีเด็ดนะ แซมพามาดูอยู่ 2.4G ปี 17 ทีเด็ดเลย นี่เลย เลขไมล์ 207,000 ทีเด็ดครับ คันนี้ 2.4G ปี 17 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะ นี่นะ เป็นตัว G ตัว G ก็คือได้ไฟหน้าแบบนี้แหละ เห็นไหมโปรเจคเตอร์ LED ได้แครี่บอยนะ คันนี้รถปิ๊งมากครับ ปี 2017 2.4G นะ ราคายังไม่มานะครับ คาดการณ์นะครับ ราคา 350,000 ถึง 370,000 นะ ใครสนใจนะทักมาเลยนะ เดี๋ยวส่งรูปให้นะ ใครสนใจทักมาเลยนะ คันนี้ทีเด็ดท้ายคลิปเลยนะ นี่บอกเลยนะ ทีเด็ดท้ายคลิปเลยนะ ทักมาแล้วกันนะ บอกกทด้วยก็ได้ 1261 นะ จัดไปนะ ส่วนสีส้มณตอนนี้รถหมดแล้วนะ รถหมดแล้วสีส้มนะรถสีส้มแบบเนี้ย5คันที่เห็นนี่คือ พ่อค้าตัดไปหมดแล้วนะเนี่ย5คันไปหมดแล้วนะ ไปหมดแล้วจริงๆนะพ่อค้าตัดไปหมดแล้ว โอเคประมาณนี้คลิปนี้นะหมดแล้ว เดี๋ยวเห็นอีกคันหนึ่ง คันนี้มันเป็น 2.4 ตัว E ปี 18 ราคา 300,000 กลางถ้าจำไม่ผิดนะ 350,000 นี่แหละปี 18 นะไม่แสนต้นๆนะครับผม แล้วก็มีเนี่ยเข้ามาใหม่อะไรครับเนี่ยฮีโน่ อะไรครับ No Innovator 300เนี่ยเพิ่งเข้ามาเลย เนี่ย เพิ่งเข้ามาเลย เนี่ย รถอะไรครับเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย ยังไม่ต้องสืบถามเรื่องราคาเหมือนเดิมนะอ๋อ เป็นเหมือนกับอะไรตัวยกแบบเนี้ยแซมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยเพิ่งมาเลย นี่นะ ใครสนใจก็สอบถามแซมเข้ามาก่อนแล้วกันเดี๋ยวหาข้อมูลให้นะตัวนี้แล้วก็มี สี่ล้อเล็กคันหนึ่ง สี่ล้อเล็กนะ เนี่ยจะมีที่นั่งแบบเนี้ยสี่ล้อเล็กคันหนึ่งนะ ราคารู้สึก500,000 กว่าบาทนี่แหละปี 18 มั้ง นะครับ จำได้ไม่หมดจริงๆนะรถมันเยอะเนี่ย ยังไงก็ทักมาแล้วกันนะใครสนใจเนี่ยมี2คันเนี้ย เนี่ยอันนี้เป็น NLR 130 นะ 130 นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะครับคลิปนี้แล้วกันจะได้ไม่ยืดเยื้อไม่เสียเวลานะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มั่นใจในตัวแซมนะครับให้แซมดูรถให้นะครับแล้วก็เชื่อใจแซมมาตลอดนะครับผม กดติดตามให้แซมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆรถดีๆนะครับผม ใครสนใจคันไหนก็โทรมาเลย 0863543692 นะครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ